ต่อมันต่อย ต่อมันต่อย ไม่หาย
นี่ดีนะไม่แพ้ถ้าเป็นคนแพ้นี่ไม่ได้เลยเนาะ
โอ้โห ตำ
เนี่ย
ท้ายถอยตำ เนี่ยโป๊ะโป๊ะเลยตรงนั้นน่ะ
ครั้งนี้ไม่เท่าไหร่
ครับ จะมองให้ยายแม่เขา เอาจะมอง ตาให้ตอนเย็น
เจ็บนะไข้เลยนะ แผลยังไม่หายเลยเนี่ย ต่อไป
ดู
ดีหัวไม่งอกก็บุญ
บวมลึง
จะไปรอดอะไรเราก็ถุงสิครอบหัวไม่ทันมันก็ต่อยเอาต่อยเอา
ตรงนี้คงจะโดนไหล
หมวกก็เสือกไม่ใส่ไปโอ้
นักเสิร์ชแต่นักเสิร์ชเคยโดนมาก่อนเคยโดนใช่ไหม
ครับเคยโดนมาแล้ว
เคยโดนมาหลายครั้ง
แต่แพ้ไอ้นี่ต่อ แพ้ไอ้ควายเขาอ่อน มันต่อยกับทั้งพระนะควายเขาอ่อนเนี่ย
มันเป็นไงมันเป็นอาการมันเป็นไง
อาการก็ ถ้าพระเจอควายเขาอ่อนก็บาดเบิดหลุดหมดละผ้าเหลืองก็หลุดหมดละ
กระจายเลยใช่ไหม
ก็
เลี่ยงหนักเลย
เรียกหนักก็อย่างนี้นะ
ไม่ไล่มัน
เออแม่อ๋อเจอทุกวันทุกเย็น ไม่อะไรมัน
นี่เจอมาแล้วครับควายเขาอ่อนครับ
เออแต่ว่า
นี่คือเจอควายเขาอ่อนเข้าไปขาอ่อนเลยครับ
ขาอ่อน
นี่ขี่รถก็ได้เนี่ยคนเนี้ย
ใช่
ขี่รถได้สตาร์ทรถได้เนี่ยสตาร์ทรถก็ได้
ใช่
เสียอย่างเดียว เดินไม่ได้
เออ
เจอควายเขาอ่อนซัดเข้าไป
ถ้าเขาไปอยู่เรียบร้อย
อันนี้นี่เขาจะมีกิจกรรมตอนเช้าเขาก็จะมานั่งเสวนากันอยู่เนี่ย หน้าร้าน